โค้ชครับ ถ้าอยากเอาชนะความคิดลบๆในหัวตัวเองต้องทำยังไงครับ ตัวเองชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดจนรู้สึกเกลียดตัวเองเป็นบางครั้ง บางทีก็ทำให้มีความสุขน้อยลง การเรียนทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การทำงานด้วย อืม
ครับ ทีเนี้ยผมเชื่อว่าคนอื่นก็เป็นที่อยู่ในที่อยู่ในไลฟ์ตอนเนี้ยเนาะคือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น
อืม ในโซเชียลมีเดียมันเต็มไปหมด
โซเชียลมีเดีย คืองี้ผมเล่าให้ฟังผมก็เคยเป็น
อืม
คือว่าผมเคยเป็นคนที่แบบเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็เป็นทุกข์ผมรู้สึกว่าผมเครียดมากเลยทำไมผมแบบไม่เก่งเหมือนเขาทำไมผมไม่รวยเหมือนเขา
อืม อืม อืม
ทำไมผมไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขาทำไมกูต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นวะ
ทำไมไม่หล่อเหมือนเขา
อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายอ่ะผมมาตกตะกอนได้ตอนที่อายุแบบโตแล้วนะครับ
<laughs> อืม
คือให้เราสนใจที่การเติบโตของเราดีกว่าเรื่องของการพัฒนาตัวเราครับในทุกมิติครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานด้วยมันเป็นเรื่องของรูปร่างเรื่องของสุขภาพด้วยถ้าเกิดสมมติเรื่องของการเรียนแล้วกันเนาะคือการที่เราเอาตัวเราอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะมันเป็นเรื่องไร้สาระนะเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราเรียนเพื่ออะไรครับเรียนเพื่อให้เรามีความสามารถที่มากพอที่เราจะสามารถไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพป่ะ
อืม
จริงป่ะนะครับเราต้องการที่จะเรียนเพื่อให้เราเก่งขึ้นจริงๆเพื่อที่เราจะสามารถไปทำงานตรงนั้นได้จริงๆเช่นสมมติเราจะเป็นวิศวกรเราไม่ได้แบบเรียนวิศวะเพื่อไปแข่งกับมันนี่ว่าแบบเอ้ยกูเรียนเก่งกว่ามึงกูจำได้มากกูจำได้มากกว่ามึงไม่ใช่นะเราเรียนเพื่อให้เราสามารถที่จะไปสร้างบ้านได้จริงๆทำบ้านสวยๆออกมาได้หรือว่าเราไปเป็นวิศวกรเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะวิศวกรน้ำมันอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเลียมต่างๆนานาครับซึ่งมันเป็นเรื่องของเนื้องานนะครับ
อืม อืม
ทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่าตัวของเทรนเนอร์ก็ตามนะครับเราไม่ได้เรียนมาเพื่อไปขิงใครไม่ใช่แต่เราเรียนมาเพื่อเอามาพัฒนาตัวเราเองกับเอามาพัฒนานักเรียนของเราให้นักเรียนของเราเนี่ยนะครับเขาสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้นะครับอย่างตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องเรียนอะไรอยู่นะครับ
อืม
หรือคุณหมอเงี้ยสมมติเรียนเป็นหมอผมถามเพราะว่าเรียนเพื่อไปขิงกับเพื่อนเหรอ
ใช่ จะต้องเป็นแบบแพทย์แพทย์แพทย์ศัลยกรรมอันดับ
ไม่เราเรียน
หนึ่งของประเทศไทย <laughs>
เรา เราเรียนเพื่อเอาไปรักษาคนไข้ครับ เราเรียนเพื่อเอาไปรักษาคนไข้เอาไปทำให้ชีวิตของคนไข้เนี่ยนะครับมันดีขึ้นใช่ปะ
อา อืม
นะครับดังนั้นอย่าได้หลงประเด็นในเรื่องของการเรียนนะครับเราเรียนเพื่อให้เราพัฒนาตัวเราอย่างทุกวันนี้นะครับโค้ชปูแน่นก็เรียน
อืม
นะครับยังคงเรียนอยู่แล้วถามว่าเรียนเพื่อไปขิงเขาไหมไม่ใช่ผมเรียนเพื่อที่จะต่อยอดขึ้นไปให้ตัวเองเนี่ยนะครับแบบเหมือน ดีในทุกมิติอ่ะคืออะไรที่ขาดเราก็จะเติมเติมเติมในส่วนนั้นนะครับแล้วเราก็จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานของเรา เนี่ยผมก็เอามาใช้กับการทำงานของผมเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของผมเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับเอามาพัฒนาตัวเราเองครับ เพราะงั้นโฟกัสเพียงแค่ตัวเราพอนะครับเพียงแค่เราดีขึ้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้นนะครับเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วเราก็เป็นบุคคลที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบเสียเวลานะครับมันไม่จบไม่สิ้นหรอกเนาะนะครับ ก็ฝากไว้
จุด